สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยของน้องป หนึ่งนะคะ จะเป็นการทบทวนในสัปดาห์แรกที่เราเรียนผ่านมา ซึ่งสัปดาห์แรกนั้นจะเป็นการปูพื้นฐาน ซึ่งพื้นฐานจะเป็นพื้นฐานในระดับชั้นอนุบาลสามนะ บางคนท่องพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แต่ถ้าครูออยเจาะจงหรือชี้ถามไปทีละตัว เด็กๆตอบไม่ได้ว่าพยัญชนะตัวนั้นคืออะไร และที่สำคัญเลย บางคนเขียนได้ไม่ครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัว วันนี้นะคะใบงานที่เด็กๆได้รับไป จะเป็นในเรื่องของแบบฝึกทักษะ ทบทวนพยัญชนะ บางคนได้ยินคำว่าพยัญชนะแล้วงงซึ่งพยัญชนะคือกอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกนั่นแหละลูก ซึ่งรวมกันแล้วจะมีครบ สี่สิบสี่ ตัว เด็กๆจะสังเกตว่าใบงานที่ครูออยให้ไปนะคะ จะมีสองส่วน ซึ่งเป็นการเติมหรือหาตัวอักษรที่หายไป เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่กรอบด้านบนก่อน ตัวแรกที่ให้มาคือกอไก่ จากนั้นเด็กๆจะเห็นว่าว่างไปสองตัว แล้วเป็นคอควาย กอไก่ กระโดดข้ามไปสองตัวกลายเป็นคอควาย เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปคือขอไข่แล้วก็ขอขวด เด็กๆจึงจะต้องเขียนพยัญชนะเติมลงไปนะคะ ตัวบรรจงเขียนสวยๆ จากคอควายก็กระโดดข้ามไปอีกสองกลายเป็นงองู คอควายแล้วก็คอคนแล้วก็คอระฆังนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำดู จากนั้นในส่วนของด้านล่างเนาะก็จะเป็นการเติมพยัญชนะเช่นกัน จะเห็นว่าสองพยัญชนะตัวแรกนั้นไม่ได้เติมมาให้ อยู่ๆกลายเป็น ขอขวดเลย ซึ่งพยัญชนะที่มาก่อนขอขวดคืออะไรบ้างลูก คือกอไก่แล้วก็ขอไข่เด็กๆก็จะนำไปเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของใบงานวันนี้กันเลยนะลูก มาดูกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านบนเนาะ เป็นกรอบแรกของใบงาน จะเห็นว่ามีกอไก่มาให้ครูออยเติมขอไข่ จากนั้นก็จะเติมขอขวดแล้วถึงจะกลายเป็นคอควาย เด็กๆลองไปฝึกทำดู ถัดมาจะเป็นด้านล่างของใบงานนะคะ ในส่วนของพยัญชนะตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนั้นไม่ได้มีมาให้ มีขอขวดมาให้เลย เพราะฉะนั้นครูออยเติมกอไก่แล้วก็จะเติมขอไข่ เด็กๆลองไปฝึกดูแล้วก็บางคนครูออยเชื่อเลยว่าท่องกอไก่จนถึงฮอนกฮูกได้ แต่ถ้าถามหรือให้เขียนจะเขียนไม่ได้ เด็กๆสามารถที่จะให้ผู้ปกครองนะคะ ถามเด็กๆในแต่ละตัวของพยัญชนะเนี่ยว่ามีชื่อว่าอะไร นอกจากนั้นเด็กๆอย่าลืมไปให้ผู้ปกครองนะคะ ลองบอกชื่อพยัญชนะแล้วเด็กๆเขียน โดยไม่ต้องเรียงจากกอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูก ไปใช้เวลาในการเรียนออนไลน์ทบทวนตรงนี้ด้วยนะลูกนะ อย่าลืมตกแต่งใบงานระบายสีให้สวยงามเนาะ ฝากตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนคลิปครูออยก็สั้นๆ และใบงานก็ง่ายนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ